แล้วมันก็เลยต่อเนื่องมาถึง RoadToFriendship ครับผมแล้วบวกกับช่วงเวลาที่มันเข้าสู่ปลายปีที่เรากำลังจะเริ่มเทศกาลเพลง แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันไม่ได้แค่คู่กับวัยรุ่นนะฮะมันคู่กับคนทุกวัยเลยด้วยซ้ำแล้วมันก็เป็นประสบการณ์หรือเป็นความสนิทบางอย่างที่ ผมยังคงเห็นด้วยกับช้าง มาจนถึงทุกวันนี้ว่าคำว่าเพื่อนมันแข็งแรงมากๆครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อยากฝากสนับสนุนด้วยรวม
โปรดทราบ อีก1 นาทีสถานีรถ
เอาต่อเลยพี่ต่อต่อได้เลย
เบรกเบรกเบรก
317กรุงเทพปลายทางนิวเดลีเที่ยวกำหนดเวลา 17:30 น.จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 11 จะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ย้ำกันอีกทีชานชาลา11 ครับ
ใหญ่
ถึงไหนแล้วเนี่ย
จำคำว่าเพื่อน
ก็เลยรู้สึกว่า
ว่า
ไหนๆวันนี้เป็นวันดีด้วยก็คือวันที่1พฤศจิกายนก็ถือว่าเปิด เทศกาล festival แบบจริงๆแบบเต็มรูปแบบนะครับก็ฝากติดตาม festival ในเครือช้าง Music Connection ทั้งหมดบอกเลยว่าปีนี้กว่า 50,000 งานและคาดว่าจะมีกว่า5ล้านคนที่จะมาอยู่ใน 50,000 งานนี้ครับ
อ่ะต่อไปต่อเลยค่ะลูก
ครับผมแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ เราไม่ได้มีแค่บัตรคอนเสิร์ตหรือบัตร festival อย่างเดียวเรายังมีบัตรใหม่ขึ้นมานะครับผมที่ชื่อว่า ChangPass อยากให้ทุกคนนะครับผมรอติดตามร่วมกิจกรรมใน Facebook เพจช้าง World นะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่า ยังติดตัวอยู่
เดี๋ยวจะแฮปแล้วนะบัตรใบนี้
กระแทกซูมเข้ามาฮะ
ไม่
จริงๆแล้วบัตรนี้นะครับพิเศษมากๆเพราะว่า มันเป็นมากกว่าบัตรเข้างานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งเลยฮะคุณจะได้ตั๋วรถไฟ First Class ในการนั่งไปที่จังหวัดที่คุณไป festival นั้น2เลยคือมีโรงแรม5ดาวในเมืองที่นอนฟรี3เลยนะครับมีรถรับส่งถึงงาน4ฮะมีFestival Box เอ้ย Special Box ซึ่งจะเป็นของรางวัลสุดพิเศษของช้างมากมายนะครับผมและ5มีบัตรใบเดียวไปได้2คนครับ บัตรนี้หาไม่ยากแต่หาไม่ง่ายติดตามใน Facebook ช้าง World ครับ
สรุปง่ายสรุปง่ายไหม
บอกไม่ได้แต่อยากบอกว่าไม่มีถือว่าผิด นี่
นี่มันเพลงใหม่ของเทลปะเนี่ย
ฮะทำไมอ่ะ
เออ ไม่ใช่
มันขัดกันอ่ะ
อ๋อครับ
โอเคสรุปว่า
งานละครครับต่อ
อ่ะงานล่าสุด
1 ใน 100
ครับ
1 ใน 100มาแล้ว
ครับผมก็
fitting ออกมาแล้วภาพ fitting
สรุปปล่อยภาพยังอ่ะ
ภาพออกมาแค่ท่อนล่างแต่คนรู้แล้วว่านางเอกคือใคร
ออกมา
ไม่รู้ว่าดีว่าข้างบนมันทำอะไรกัน
อ่า
ยังไงให้สำหรับ
แล้วข้างบนทำอะไรกันนะ
สู่ละครเรื่องนี้
น่าจะเป็นละครโปรเจกต์เรื่องแรกครับที่ ผมว่าแนบชิดที่สุดตั้งแต่วันแรกอะ
อ่า
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาแต่ว่าพี่แอลพ่วงกับเขา feel เขามามั้ง
เออ
เขาก็เลยจัดการซะเลย ตั้งแต่คิวแรก
อันนี้คือโริ่มแล้วหรือว่าแค่รีคิว
จริงๆเริ่มถ่ายทำแล้วเหรอต่อหรือยังไง
จริงๆอัปเดตได้แล้วฮะว่าอาทิตย์นี้เราเริ่มเลยครับ
อ๋อ
เอ้ย วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันที่หนึ่ง
วันนี้วันที่หนึ่งวันพุธวันพุธ
ว้ายไม่ทัน จันหน้า
อ่าจะน่าเริ่มแล้ว
จันหน้าเริ่มเปิดคิวแรกครับแล้วก็ ตื่นเต้นกันมากๆผมได้เห็นสัมภาษณ์พี่ย่าแล้ว
ใช่เขาบอกก็ตั้งตารอเจอเราเหมือนกันเออ
จริงๆอยากฝากขอบคุณนะ น่ารักที่สุดพูดถึงกันดีมากก็
เออ
จริงๆแล้วผมเองก็ ยืนยันอีกเสียงหนึ่งแล้วนะครับว่ากับพี่ย่าเราเฉี่ยวกันมาหลายรอบ ไม่นับตอนขอเกิดไม่นับตอนเล่รับสลับร่างเพราะว่า
ได้รับสลับร่าง มันคนละ
เราเด็กกันมากๆคือผมเองอ่ะยังเด็กอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่
อ่า
อืม
แต่รอบนี้คือการกลับมาเจอแบบเป็นงานครั้งแรก
อืม
แล้วก็เป็นนักแสดงที่ผมรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่เขาอยากเรียนรู้กับเราอ่ะผมเองก็อยากเรียนรู้กับเขารวมถึง ทีมงานผู้กำกับต่างๆก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นเฉดใหม่ๆของผมแล้วก็เป็นความสนุกของคนดูครับ
เห็นว่าวันเวิร์กช็อปก็คือใส่กันเต็มแล้วเลย
ต่างคนต่างมาก เออ
ไม่นะฮะขี้เกียจมากล้อเล่นเต็มสิครับ
เออ
ไม่คือคิวทุกคนยากหมดก็ต้องเต็มนั่นแหละแล้วก็
อืม
จริงๆมันก็มีจุดที่เรา sync กันแบบไม่น่าแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมาจากความอยากที่เราอยากร่วมงานกันแหละครับ
ต่างคนต่างมากฝีมือทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงอะไรเงี้ย
มันเลยนะ เว้นผมไว้คนเถอะเอาเป็นว่านางเอกและผู้กำกับ
เออ
เขามากฝีมือกันทั้งนั้นก็ฝากแบกธนภพด้วยฮะ
แต่เราคนนั้นเราบอกว่าเราก็ไม่ธรรมดาไง
เออ
ใช่
แบบปากดีไว้ก่อน ตัดออก
เออ
ใช่
จริงๆจริงๆรอการร่วมงานกับย่ามายังไงบ้างหรือที่ผ่านมาได้คุยกันยังไงบ้างเอออยากร่วมงานกัน
คือสำหรับ พี่ย่าเนี่ยผมต้องใช้คำว่าถูกเล่าขานมาจากหลายคนที่แบบเป็นผู้กำกับที่เราสนิท
อืม
ทางฝั่งภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เขาเหมือนกับ ถูกพูดถึงในแง่ที่แบบ work มากๆไม่ว่าจะเป็นแบบฝีมือและ skill รวมถึงแบบวินัยในการทำงานด้วยแล้วมันเป็น 3สิ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม อืม
เราอยากได้ ใน partner ของเรา
อืม
ใช่แล้วก็ดีใจมากที่เขา รับเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามทำให้มันแบบดีที่สุดนะ
หลายๆ อืม อืมนี่แหละพระเอกนางเอกเรตติ้งดีอะไรเงี้ยเคมีสาธารณะอะไรเงี้ยลุ้นกัน
อืม
ผมว่ายุคนี้
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 371 กรุงเทพปลายทางปราจีนบุรี
ชานชาลา 11 ชัวร์
เที่ยวกำหนดเวลา 17:40
อาจีเมื่อกี้ลพบุรี
น. จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 9 จะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
จ้ารู้แล้วจ้า ต่อนะครับผมว่ายุคนี้ไม่ได้ตั้งใจจะขัดแต่ว่าอยากบอกถึงความเป็นจริงให้ทุกคนได้รู้คือผมพยายามทำสิ่งนี้มานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันไปถึงหรือเปล่าก็คือผมว่ามันหมดยุคที่เราจะบอกว่าการที่เรามีคนชื่อเสียงจำนวนมากมารวมตัวกันในโปรเจกต์
มันจะทำให้ละครดัง
แล้วมันตอบถึงผลลัพธ์ ไม่มีใครบอกได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายโปรเจกต์ มันใส่ไปเต็มที่เท่าไหนสุดท้ายแล้ว พวกเราไม่ใช่คน
ตัดสิน
บอกคำตอบอะ
บท
คน
ผู้ดู
บทเป็นยังไงบ้างเข้มจนขนาดไหน
ที่ผมบอกว่ามันเป็นเฉดใหม่เพราะว่า เอาจริงๆเราก็สืบกันจากผ่านผู้จัดการของพวกเราอะฮะเขาก็จะแบบไปเสพ ทุกคนก็จะบอกว่าหุ้ยเนี่ยการที่
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณ 1 นาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 371 กรุงเทพปลายทางปราจีนบุรีเที่ยวกำหนดเวลา 17 นาฬิกา40
เมื่อกี้มีไหม ตอนคนอื่นสัมอะ
มี
นาที
อ๋อ
มีตลอด
จะออกขบวนออกชานชาลาที่ 9 จะออกจาก
ครั้งเดียว
ว่าจะพาไปแต่ละจังหวัดเรื่อย
มีสติสุดๆ 5 4 3 2
อ่า
ก็จริงๆเราอะเห็น feedback หลายอันแล้วว่าการที่ผมวนมาเจอกับพี่ย่าแล้วทุกคนแบบ expect ความ dramatic
เออเออเออ
ความแบบ hardcore บางอย่าง ใจเย็นๆนะ
เหมือนคนคาดหวังไปแล้ว
คนคาดหวังไปแล้ว
บางครั้งอ่ะพวกเราก็อยากสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนเหมือนกัน
เออ
ไม่ได้หมายความว่าจะมาเล่นตลกให้ดูนะ แต่เราแค่จะบอกว่า
เออ
มันมีงานอีกหลายแนวมากๆ ที่คนเราสามารถ เลือกเสพหรือได้เสพได้
อืม
บางครั้งโปรเจกต์ผมไม่ได้รับบทว่ายิ่งเครียดยิ่งรับนะ ทุกคนอย่าเข้าใจผมผิดผมแค่รู้สึกว่าผมรับบทที่ตัวเองรู้สึกว่าเราจะได้อะไรกลับไปหรือเราจะโตขึ้น
อืม
ซึ่งบทเนี้ยผมบอกได้ว่า มันให้สิ่งนั้นกับผมอะไรเงี้ย
อืมต้องมี love scene อะไรเยอะไหมคะเท่าที่อ่าน
บทมันออกไม่ครบอะฮะ
เท่าที่เห็นมา
ผมว่ามันเป็นสไตล์ยิ้มกริ่มอะ
อ่าแบบอมยิ้มกรุบกริบ
อมยิ้ม
หมายถึงว่าแบบตัวแสดงหลักมายืนยิ้มกริ่มใส่กัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ
<laughs>
แต่พอเปิดมาว่าเป็นพี่ย่ากับต่อก็คือกระแสก็มาแล้วเราใจแบบฟูเลย
พูดเล่นพูดเล่น
ฟูไหม
ไหม
ก็ต้องขอบคุณพี่ย่าแหละครับเพราะผมรู้สึกว่าก็เขาน่าจะเป็นผลที่ส่งผลเป็นหลักเลยแหละอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ฝากเชียร์มากกว่า คือตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นนะ ถ้าเอาตรงๆแล้วแบบ มันก็ เป็น นานมากอะฮะกว่าผมจะกลับมาร่วมงานกับช่องสาม
อืม อ่าอืม
จริงๆผมมีความตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน แล้วก็อยากให้เอาใจช่วยผมเยอะๆหน่อยแบบเยอะๆมากๆอะไรเงี้ย
พี่แอนเคี่ยวกรำยังไงหรือยัง
ไม่เลย
ยังเหรอ
ไม่ตรงกับที่ทุกคนรีวิว
อ๋อยังไม่เริ่มไง
ไม่พูดจริง
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่ามันถูกการคุยกันมาก่อน คือผมรู้สึกว่า
อ๋ออ๋อ
มันคือความเชื่อใจกันผมว่า
อืม
หมายถึงว่าเขา ผมว่าเขาเชื่อใจ ทีมนี้โดยที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องบี้เราอะเดี๋ยวเราบี้กันเองอะไรเงี้ยครับใช่เพราะจริงๆแล้วผมก็เป็นคนทำงานบี้ประมาณนึงครับ
อืม อืม อ่า เออ
ใช่
อ่ะก็รอดูว่าจะออกมาเป็นไง
ใช่ครับฝากติดตามด้วยแล้วก็ไหนๆก็จะเปิดกล้องแล้ว ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผมถึง ทั้งแฟนคลับรวมถึงลูกค้าต่างๆตั้งแต่โปรเจกต์นี้เป็นต้นไปนะครับผมธนภพทำการเซตเวลาเผื่อไว้ให้พวกท่านเรียบร้อย
อ่าเข้าได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวว่าเรา
คือมันต้องปังแน่ๆหรอ
<laughs> ไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องกลัวที่เราจะทำตัวหายไป
เออ
เออ
เราแค่โฟกัส priority หลักเป็นงาน craft เรา แต่ว่าใครที่ติดต่ออะไรอะฮะ จริง ๆ แล้วอะผมว่ามันเป็นความ complicate นิดนึงอะคือทุกคนงงว่าเอ๊ะมันติดต่อยากเหรอ คือผู้จัดการผมอยู่ใต้ IG นะฮะ สามารถต่อตรงไปหา เขาชื่อคุณกบนะฮะคีรยา
เออ
เออ
แล้วผมรู้สึกว่า
มันเจอปัญหาอะไรมา
ยัง
ติดต่อยากเหรอ
ไม่รู้อะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมี feedback ที่คนเขาชอบงงว่าติดต่อเรายังไงก็แบบ
ยาว
อ๋อ
ก็อ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเปิดไอจีก็เจออย่างเงี้ย
อุ้ยชี้กล้องโทษครับฮะ
เปิดไอจีก็เจอก็ติดต่อได้
เปิดจริงก็เจอ
ใช่
เออ
รับง่ายสุดๆ
เออ
เรียกหน่อยคิดถึงแฟนๆ อยากออกมา
อ่ะพี่ต่อ
เอาต่อช่วงข้างหลังนี้ได้คุยกับแม่แอฟบ้างไหม
คุยครับ
คุยกับพี่แอฟบ้างไหมครับเป็นไงกับเรื่องราวของเขาตอนนี้สถานะความรักอะไรที่คลุมเครืออยู่
ผมกับเขาเหมือนเดิมไม่มีความคลุมเครือใดๆอยู่แล้ว มีแต่คนอื่นนะคลุมเครือกับผม
โอ้ย
ไม่ใช่
อ่ะอันเนี้ยอ
แก
ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่หมายถึงว่าคำว่าคนอื่นในที่นี้ไม่ใช่บุคคลที่สาม
ยาก อ่า
บุคคลภายนอกที่มองอ่ะ
อ๋อ
คิดเอาเองว่าคลุมเครือ ผมกับพี่เขาไม่เคยคลุมเครือ
เออ
เออ
หมายถึงว่าเราชัดเจนว่าเราเป็นแบบ best sis best bro มาตลอด
เออ
จริงๆรู้ไหมว่าตอนเนี้ยหัวใจเขาเป็นยังไง
ผมพูดไม่ได้
เออ
โอเคเราให้เกียรติพี่
แต่รู้
แต่เรารู้ไหมเรารู้ไหม
สาวเรา
หมายถึงแต่ว่าเรารู้ใช่ไหมหมายถึงว่า
เรารู้ไหม เรารู้ใช่ไหมว่าเออตอนนี้สถานะความรู้สึกของเขาเป็นยังไงเลย
เอาให้รอด
ไม่ได้บอกว่าใคร
ใครพูดว่าเอาให้รอด รู้ครับรู้
เออรู้
เออ
พูดได้เลยว่ารู้ ผมไม่อยากโกหกอยู่แล้ว
อืมที่ผ่าน
อืม
รู้มาตลอดด้วย
เขามาปรึกษาเราบ้างไหม
สุดๆ
โอ
เอ้ยแสดงว่าเราคือผู้กุมความลับพี่แอฟทักษะอ่อน
้ ย คือแบบเออ
เดี๋ยวก็เบนเข็มกันอีก <laughs> ไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วกัน
อ๋อ
เออ
ไม่แต่หมายถึงว่า แต่ล่าสุดก็ยังไม่ได้คุยหลังช่วงวันเกิดเหมือนเขายุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ที่ผ่านมาได้เห็นเขาสดใสแบบมีความสุขขึ้นยังไงบ้างคะในฐานะ
เออ
อ้าวทุกคนก็รู้นี่
เออ เราอยากฟังจากคนรอบข้างใกล้ชิด
ไม่คือผมอ่ะผมดีใจกับเขามาตลอด ตั้งแต่เห็นเขาแบบ
อืม
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เ
เปิดใจ
ปิดใจแล้วก็ยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วเขาก็มีความแบบน่ารักต่อคนรอบข้าง ยิ่งขึ้นไปอีกจากที่เขาแบบน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ ตอนนี้สีรอบตัวเขาเป็นสีอะไร
ไม่รู้แต่สีรอบตัวผมสีเขียวครับ
เออเก่ง
อย่าไปยุ่งกับสีคนอื่นเขา เอาสีผมนี่
เออ
ใช่
แล้วที่แม่หมีเขาบอกว่าเรารองอันดับหนึ่ง
เออ
runner up เราอะตำแหน่งเรา
ไม่คืออันนั้นคือแม่เขาก็รักเราเช่นกัน
อ่า
ใช่ คือหมายถึงว่าผมไม่ได้เจอเขาครั้งแรกครับ
อืม
ก็มีโอกาสเจอกันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะตอนทำบุญกับอาจารย์ที่เราเป็นลูกศิษย์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับ คือพอผมแบบมีความเชื่อใจกับพี่เขาประมาณนึงอ่ะ พี่เขาก็เล่าให้ครอบครัวฟังอยู่แล้ว
อืม
เวลาเขาแบบคุยอะไรกับคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ตำแหน่งกับเขาด้วย
ก็เลยได้ตำแหน่งกับเขาด้วย
ไม่มีเขาตั้งแต่ก็รับก็ได้ฮะ
ครับ
เนี่ยหางานอีกแล้วนะพวกพี่น่ะ
เออ
พี่ต่อครับถึงวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างได้ไปออกอิงฟ้าวันเกิด
ครับ วันเกิด
ที่ของอิงฟ้าอันเนี้ย
ที่ไปออกรายการอิง
ต่อเกิด 14
ที่พูด
ฟ้า
กุมภา
แล้วเป็นวันเกิดใครอะ
ที่พี่ต่อไปพูดในรายการพี่อิงฟ้า
ไม่อิงฟ้าที่เราไปพูดเนี่ยไอ้น่ะ
อะไรอะ
ที่เราพูดในรายการว่าไอ้เกี่ยวกับเรื่องดราม่าอะไรอย่างเงี้ย มีปะเราได้ไปออกรายการของอิงฟ้าปะ
ใช่
เอออันนั้นอะ
ใช่
เทปสุดท้าย
ตอนว่าวันเกิดอิงฟ้าเป็นไงบ้าง พอได้ไปเจออิงฟ้า
ก็ดีนะครับคือ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หมายถึงว่าเราเคยเจอกันแต่ตามงานแต่ว่าเวลาเราได้คุยกันอ่ะเราก็มีความตั้งใจที่ตรงกันว่าเอ้ย ไว้เราแบบว่างตรงกันเรามาจอยกันดีไหมอะไรเงี้ยครับใช่อ๋อผมรู้แล้วพี่พูดถึงเรื่องอะไร
อืม
เออประเด็นในรายการนั่นแหละ
เออเรื่องอะไรไม่รู้พี่อ่านนะ
มันคือ
ฉันก็แบบ
ตอนนั้นเราคุยกันเรื่องแชร์แบบถึงเหตุการณ์ที่เราแบบ
ต้องเจอ
ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแล้วอยู่ๆมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ว่าเอ้ยเราก็มีเขาก็มี
อ่า
แล้ว เรื่องบางเรื่องสุดท้ายแล้ว มันจะรู้สึก ไม่เคลียร์ในตัวเองยิ่งถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจทำมันนะ คือหมายถึงว่าแบบสมมุติว่า เราคิดดีแต่ผลออกมามันแบบ
อ่ามันไปทาง
ไปอีกทาง ใช่เราก็จะมีบีเดาแหละว่าเฮ้ย ทำไมคนถึง ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราคิดว่าเราคิดบวกอยู่เราไม่ได้ว่าใครแต่พอมีคนคนนึง
คิดไปอีกแบบหนึ่ง
พูดขึ้นมาหรือตีความเข้าใจว่าเฮ้ยนี่ว่านี่
อ๋อ
กลายเป็นว่าเขาเข้าใจไปว่าเราว่าเขาทั้งในความเป็นจริงแล้วเฮ้ย
ไม่ได้อะไรเลย
พ่อแม่เรายังไม่รู้สึกเลยแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์
แต่ว่าเอาจริงคือผมรู้สึกว่า เราปล่อยมันจบไปแล้วแล้วผมยังเชื่อในทฤษฎีว่าที่ไม่พูดเพราะไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมทำให้ดูมากกว่า คือผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากออกมาแก้อะไรอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดผมคิดมาดีแล้วว่า ผมไม่ได้คิดผิด ผมคิดจริงๆแต่ความเข้าใจอะผิด
อืม
แล้วณวันเนี้ยต่อให้คนที่เขาไม่พร้อมจะเข้าใจเราอ่ะต่อให้เราพยายามอธิบายแค่ไหนก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะ ผมสู้ต่อดีกว่า
อืม
แล้วผมก็เอากำลังใจของคนที่เขาเข้าใจเราอ่ะ
อ่า
ไปต่อดีกว่าได้
โอเค
เอ
โอเคค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ต่อลูก